สวัสดีครับอยู่ผมแดงคุณนะครับวันนี้ครับอยู่ในเกม identityv นะครับผมหรือ identityv นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่ในโหมด Blackjack นั่นเองนะครับผมอ่าโหมด Blackjack นะครับตอนนี้เรากำลังหนีกันอย่างชุกโชนเลยนะครับผม โอเคตอนนี้ผมได้การ์ดมาแล้ว ตอนนี้ข้าได้การ์ดมาแล้วล่ะ การ์ดของข้าคืออะไร ข้าได้สองแต้มงั้นหรือ <laughs> ฉันต้องการอีกเท่าไหร่ผมต้องการอีกประมาณยี่สิบเอ้ยใช่ป่าวะสิบเก้าแต้มเออ ถ้าผมได้สิบเก้าแต้มนะครับแล้วผมก็ต้องหนีนะผมเพราะว่าผมจะได้ยี่สิบเอ็ดคะแนนนะ พอได้ยี่สิบเอ็ดคะแนนแล้วเราก็ต้องหนีนะครับไม่งั้นเราจะแพ้นะฮะ เกมนี้ง่ายๆนะครับถ้าเกิดใครได้ยี่สิบเอ็ดแต้มก่อน ก็ให้รีบวิ่งหนีนะครับจากทุกคนนะครับก่อนที่ทุกคนจะมาแย่งการ์ดของคุณนะครับผมประมาณนี้ ปั่นไฟได้อะไร ปั่นไฟได้คะแนนนะครับได้คะแนนไปแลกของกวนตีนชาวบ้านเขานะฮะโอ้อืมมาแบบไม่บอกไม่กล่าวเลยเว้ยเพื่อน ต้องดูก่อนว่ามันจะโดการ์ดผมไปหรือเปล่าหรือมันจะให้การ์ดผมเพิ่มนะฮะฆาตกรนะครับสามารถให้การ์ดเราเพิ่มได้นะครับโดยการให้เราจิ้มเลือกนะฮะ แม่งมาครับกูจิ้มด้วยไอเวนนะฮะ นี่ อ่ะกดไปโอเคได้อะไรมา โอ้ยได้แต้มมาสิบห้านะครับผมอีกแค่หกแต้มผมก็ยี่สิบเอ็ดแต้มแล้วนะฮะ อืมถ้าแต้มเกินแพ้เลยนะฮะหรือบอกเออถ้าแต้มเกินมึงแพ้เลยต้องแบบแต้มพอดียี่สิบเอ็ดนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ไอชิบหายแล้วไงกูว่าแล้วแต้มกูเกินแล้วเนี่ยสวยแล้วต้องมีของก่อนนี่นี่นี่มันมีของให้แบบให้เปลี่ยน ยังไม่ใช้ดีกว่า ยังไม่ใช้ยังไม่ใช้เดี๋ยวขอไปตีชาวบ้านก่อนนะฮะ นี่ตอนนี้ก็แปลงร่างเป็นธานอสแล้วนะฮะมันม่วงสีม่วง ไปไอ้กวางโง่เราไปบุกคนกันเถอะเฮ้ยผมเห็นคนแล้วนั่นไง มึงแอบใช่ไหมมึงแอบใช่ไหมมึงแอบอาจจะเฮ้ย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  จะหนีไปไหนจะน้องสาวมาหาพี่เร็ว ไม่ไหนแล้วทุกคนทุกคนไปไหนกันหมดแล้วนะ มาตอนนี้แต้มเราเกินนะครับเราต้องฆ่าคนเพื่อให้เอาการ์ดของเราเนี่ยไปให้เขาจิ้มเลือกนะครับผม ขอให้จิ้มได้เลขสองเถอะกูจะได้ชนะนะฮะ ไปครับเราต้องไปจิ้มคนให้ได้นะครับ ไปหาคนกันดีกว่า ว่าไปไหนดีวะ ว่าไปจะเจออะไรปะเนี่ยจะเจอเครื่องเปล่าๆกูหาเลยนะ นั่นเครื่องเปล่า <laughs> เจอเครื่องเปล่าๆไม่มีประโยชน์เลย ไปครับเราจะไปหาเครื่องที่มีคุณภาพมาดีกว่าต้องมีเครื่องที่มีคนปั่นอยู่สิ จะเรียกว่าคุณภาพนะ ไปไหนกันหมดแล้ว เฮ้ยแอบกันเนียนกันจังเลยนะอาจจะเฮ้ยเห็นน้องหมอน้องหมอมึงโดนมึงโดนมึงโดนนี่นี่โอ้ยอืมแล้วมีกองทัพคนตีนว่ะ เข้ามาสี่ได้เข้ามาสี่เดี๋ยวกูตบแน่เดี๋ยวโดนตบแน่นอน จูกับพี่คิดว่าจะรอด เอาการพี่ไปจะน้องเอาการพี่ไปเลยพี่ต้องการแค่เลขยี่สิบเอ็ดแล้วพี่ก็จะวิ่งหนีน้อง น้องไม่ไหนเอ้ยตัวนี้ไม่เคยเล่นว่ะแม่งตีว่าวอ่ะ ระยะโจมตีแม่งต่ำมากนะฮะ มาดิโอ๊ยติดไม้ ไม่ไหวแล้วมึงต้องโดนแล้วแหละแต่วันเนี้ย skill ใช้ยังไงอะใช้ skill ไม่เป็น เดี๋ยวลองกดใช้ skill เล่นๆดูดิเผื่อจะโดน โอ้ยหน้ามืดตาลายหมดเลยแม่งเอ้ย ไปไหนแล้วจ้าน้องไปไหนแล้วจ้าน้องหายไปไหนแล้วอ้าวหายไปไหนแล้ว อืมเจอแล้วอุ้ย skill เฮ้ยเอ้าโห แม่นแท้โดนเฉย เนี่ยโดนเฉย มาเลยจ้าหนูเลือกการ์ดพี่ไปซะ เลือกเลขสองไปเลือกเลขสองไปเลือกเลขสองไปเลือกไปไอ้เหี้ย โอ้โหสิบห้า โอเค เราต้องให้แต้มไปยี่สิบเอ็ดก่อนนะครับผมเราถึงจะเป็น Blackjack แล้วเราก็ต้องรีบวิ่งหนีนะครับนั่นไงโอ้โหผม เฮ้ยได้การ์ดสิบยี่สิบเอ็ดแต้มมาพอดีเลย อ้าวไม่ใช่ <laughs> กูดูผิดคนอื่นคนอื่นไม่ใช่เราคนอื่นนะไม่ใช่เรา เราไม่ได้ อืมนักบินกองทัพได้ยี่สิบเอ็ดแต้มเราต้องไม่ปวดมัน เราต้องไม่ให้มันได้ยี่สิบเอ็ดแต้มก่อนเวลาที่กำหนดไม่งั้นมันจะชนะเลยนะผมเราก็จะแพ้กันหมดเลย ตอนนี้ทุกคนก็จะรุมไอ้หานะนะไปมึงตาย มีออร่ามันจะมีออร่าบอกอยู่มาเราจะทำการ ใช้การ์ดสลับนะครับเพื่อให้เลขมันเปลี่ยนนะครับมันต้องไม่ใช่เลขยี่สิบเอ็ดแน่นอน ไปไหนแล้วไปแล้วเฮ้ย นี่โดน เฮ้ยกูปาใส่ใครเนี่ย ปาถูกคนป่ะเนี่ย เอ้า มันเปลี่ยนคนไอ้นั่นได้ยี่สิบเอ็ดแทนไม่นะ มีคนยี่สิบเอ็ดแทนไอ้นั่นเราต้องไปตามมันครับ ไปเร็วจะไปไหนมานี่ ตอนนี้มันกำลังวิ่งตายแล้วเราก็จะวิ่งล่ามันนะครับ <laughs> โดนคาล่าแน่ไอ้หนูมา การสลับไพ่โยนยังไงว่ากูโยนไม่เป็นมา หวังว่าคงจะโยนโดนนะมา อืมไปไหนแล้วจ้ะน้องอุ้ยเอานั่นไงกูปาติดกำแพงเลย <laughs> แม่ง เสียของจัดมาต้องมีของอะไรให้มัน นี่ของซื้อไม่ได้เลยเงินไม่พอแม่งเอ้ยไปดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหวังว่าฆาตกรคงจะตีนั่นตายได้นะ ไม่นะไม่นะอีกสามสิบวิมันจะชนะแล้วอีกสามสิบวิมันจะชนะแล้ว เราต้องไม่ขัดขวางมันนะครับมันต้องไม่ชนะ ฆาตกรเพื่อนเอาใจสู้เพื่อนตีมันเลยตีมันเลยกูไม่มีของอะไรให้ช่วยแล้ว ฮะใช้นี่แล้วกันตาช่าง ไปตาช่าง ปาใส่แม่งเลย ปาแม่ง ใครวะใครเป็นใครไม่รู้แล้วกูปาก่อนหรือไหม ใช่นี่ป่าวะไม่น่าใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นั่นโดนแล้ว <laughs> โอเคตอนนี้เรามีคะแนนทั้งหมดยี่สิบเก้านะผมคะแนนผมสิบเก้าคะแนนละ อืมขอตอบขอสองแต้ม ขอสองแต้มขอสองแต้ม เฮ้ยกูได้สองแต้มแล้ว เฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยกูกูเป็น Blackjack แล้วกูต้องวิ่งหนีแล้วไอ้เหี้ยพูดได้มันจะตามกูมาแล้วไปเร็ว เดินได้อย่าเดินได้ทำไมกูเดินไม่ได้เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยทำไมกูเดินไม่ได้คนเดียววะ เอาเอาเอาไปเร็ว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  ชิบหายแล้วชิบหายแล้วมาตามกูมาแล้วมาตามกูมาแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็วหนีหนีหนีก่อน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 ทำไมนะ ไม่อย่าตามกูมาดูสิครับมันตามผมมาด้วย โอ้ยตามมาจังเลยอะไรเนี่ย โอ้ยข้ามกำแพงหนีอือกูต้องหนีทั้งคนทั้งฆาตกรเลยแม่งลำบากจริงๆอีกห้าสิบวิอีกห้าสิบวิโอ้โหทำไมมันนานจังวะเฮ้ยฆาตกรอือโดดนี่ดีใช่น้ำหอมทาน สเต็ปจุกน้ำหอมระดับเทพโบ มาอุ้ยอุ้ยอุ้ยหืมกูต้องหนีกันทั้งฆาตกรทั้งคนเลยเนี่ย มานี่มาจุกบ้านมันกับกูมามามาฆาตกรโง่มา มานี่ทิ้งน้ำหอมรอไว้ก่อนมาดิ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 อะหลงหลงหลงอะหลงหลงหลงมาเฮ้ยเฮ้ยข้ามไม้ข้ามไม้ข้ามไม้เฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เฮ้ยมาแล้ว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 โอ้โหแม่งเอ้ย โอ้โห อีกแค่ทำอะไรอีกวันนี้อีกแค่ยี่สิบวิกูรอดแล้วแม่งไม่น่าเลย น้ำหอมแม่งข้ามกำแพงช้าจัดเลยแม่งน่าจะไปดันแม่งให้หน่อยจะได้ไม่โดด โอ้โหแต้มยี่สิบเจ็ดเกม เกมสิครับอย่างนี้ <coughs> แพ้เลยแม่งเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วแค่ยี่สิบวิแล้วนั้นอ่ะแค่ยี่สิบวิเท่านั้นกูจะรอดแล้วอ่ะยี่สิบวิก็จะชนะแล้ว เฮ้ยให้ตายเถอะ เฮงซวยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวไปทำใจก่อน